โลกนี้วุ่นวายหนอ ตอนที่5มนุษย์ทุกคนต่างก็ต้องการให้คนอื่นเห็นความดีของตน ชื่นชมความรู้ความสามารถประสบการณ์ และอื่นๆที่เป็นจุดดีงามของตน แต่ทว่าบนโลกของความเป็นจริง ปุถุชนคนมีกิเลสหนาทั่วไป มักไม่ต้องการเห็นคนอื่นดีกว่าตน เด่นกว่าตน หรือล้ำหน้าตน หากเห็นคนอื่นทำอะไรล้ำหน้าตน ก็มักจะเกิดความอิจฉาริษยาหาทางจัดการเอาลง ความอิจฉาริษยาเป็นเหมือนยาพิษที่สิงสถิตอยู่ในจิตใจของมนุษย์ ทำให้คนเห็นแก่ตัว จิตใจคับแคบ เป็นเหตุแห่งความทุกข์ต่างๆมากมาย เช่นการเบียดเบียนกันและกัน กลั่นแกล้งกันและกัน แม้กระทั่งประหัตประหารกันและกัน มุทิตาหรือความรู้สึกเบิกบานและบันเทิงใจ เมื่อเห็นคนอื่นได้ดีและมีความสุข เป็นวิธีกำจัดความอิจฉาริษยาที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ความรู้สึกเบิกบานใจและบันเทิงใจเมื่อเห็นคนอื่นได้ดีนี้ ทำให้มนุษย์มีจิตใจกว้างขวางและเป็นคุณธรรมที่สำคัญอย่างหนึ่ง ของคนที่จะเป็นผู้นำที่ดี เป็นที่รักและนับถือของคน มุทิตาก็เริ่มจากตน การเจริญความรู้สึกที่เป็นมุทิตานั้น ก็เหมือนกับการเจริญเมตตาและกรุณา นักเจริญมุทิตาต้องเริ่มจากตนเองเสียก่อน มองไปทั่วจักรวาลแล้ว ไม่มีใครเป็นที่รักของตนมากกว่าตนเอง ฉะนั้นการนึกถึงความสุขและความสำเร็จของตัวเอง ทำให้มนุษย์รู้สึกเบิกบานใจ ภูมิใจและปลื้มใจ แม้ว่าบางคนความสุขและความสำเร็จอาจจะหมดไปแล้ว หรือยังไม่เกิดขึ้น แต่การนึกถึงความสุขและความสำเร็จที่ตนเคยได้ และกำลังจะได้ ทำให้รู้สึกเบิกบานใจและโล่งใจได้ การเจริญมุทิตาสมาธิจึงมีลักษณะเหมือนกับเมตตาสมาธิ คือไม่โฟกัสไปที่ความทุกข์ เหมือนการเจริญกรุณาสมาธิ แต่โฟกัสไปที่ความสุข มองหาความดีและความสำเร็จของคนอื่น วลีที่ใช้ในการเจริญมุทิตาสมาธิดังนี้ ขอให้ข้าอย่าได้สูญสิ้นจากความสุขและความเจริญเลย เมื่อนักเจริญมุทิตาสมาธิบริกรรมวลีที่พูดในใจ ความคิดต่างๆดับไป ความรู้สึกปลื้มใจ ภูมิใจ และเบิกบานใจ เกี่ยวกับความสุขและความสำเร็จของตนเกิดขึ้น นั่นเป็นลักษณะของอาการสมาธิที่เรียกว่ามุทิตา เมื่อเกิดสภาวะดังกล่าวในใจของนักเจริญมุทิตาแล้ว ก็ไม่ควรหยุดแค่นั้น ควรขยายความรู้สึกที่เบิกบาน บันเทิงและปลื้มใจนั้น ออกไปให้ใหญ่กว่าคนธรรมดา โดยเบื้องต้นควรขยายอารมณ์ดังกล่าวไปให้แก่เพื่อนที่ตนเองรักมากที่สุด เพื่อนรัก อารมณ์ที่ทำให้เกิดมุทิตาได้ง่าย คนทั่วไปนั้นหากนึกถึงความสุขและความสำเร็จของเพื่อนที่ตนเองรักมากที่สุด ความรู้สึกบันเทิงใจ เบิกบานใจและปลื้มใจก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย ฉะนั้น หลังจากเจริญมุทิตาให้ตนสำเร็จแล้ว นักเจริญมุทิตาควรแผ่ความรู้สึกที่เป็นมุทิตาไปให้แก่เพื่อนที่ตนรักมากที่สุด ความรู้สึกที่เป็นมุทิตาก็จะทะลุได้ง่าย นึกถึงความสุขและความสำเร็จของตนแล้วเกิดความรู้สึกบันเทิงและเบิกบานใจอย่างใด นึกถึงความสุขและความสำเร็จของเพื่อนที่ตนรักมากที่สุด ก็เกิดความรู้สึกเบิกบานและบันเทิงใจอย่างนั้น นั่นแสดงว่าการขยายอารมณ์มุทิตาไปให้แก่คนที่ตนรักมากที่สุดได้สำเร็จแล้ว คนรักธรรมดากับคนทั่วไป คือเป้าต่อไปของมุทิตา การเจริญมุทิตาสมาธิก็เหมือนกับการเจริญเมตตาและกรุณา นักเจริญมุทิตาควรเจริญให้ถึงที่สุด เพื่อให้เป็นมุทิตาจักรวาล นักเจริญมุทิตาควรขยายอารมณ์ให้กว้างออกไปอีก คือขยายไปให้ถึงคนรักธรรมดาและคนทั่วไปที่ตนเองไม่รู้จัก วลีที่ใช้ในการเจริญมุทิตาสมาธิก็เหมือนกับตน เพียงเปลี่ยนชื่อ เช่น ขอให้เขาหรือเธอ อย่าได้สูญสิ้นจากความสุขและความเจริญเลย มุทิตาสมาธิเกิดขึ้นเมื่อความคิดต่างๆดับไป นักเจริญมุทิตาเกิดเฉพาะความรู้สึกที่บันเทิงและเบิกบานใจ เมื่อมองเห็นความดีและความสุขที่คนอื่นๆได้รับ ศัตรูแม้ยากแต่ไม่ควรเว้น เมื่อมุทิตาจิตสำเร็จแก่ตน คนรักมาก คนรักธรรมดาและคนทั่วไปแล้ว นักเจริญมุทิตาก็ควรขยายอารมณ์แห่งมุทิตาไปให้แก่คนที่ตนเองไม่ต้องการมากที่สุด คือศัตรูคู่อริ การแผ่อารมณ์ที่เป็นมุทิตาไปให้แก่ศัตรูคู่อริ แม้เป็นสิ่งที่ฝืนกับความรู้สึกของนักเจริญมุทิตา แต่นักเจริญมุทิตาก็ควรพยายามฝืนกับความรู้สึกนั้น เพื่อให้มุทิตาจิตของนักเจริญมุทิตากลายเป็นมุทิตาจักรวาล วิธีในการขยายอารมณ์ที่เป็นมุทิตาไปให้แก่ศัตรูคู่อรินั้น ก็เหมือนกับที่เคยพูดไว้แล้วในการเจริญเมตตา คือหากขยายไปด้วยกำลังจิต แต่ความรู้สึกที่เป็นมุทิตาไม่ไป นักเจริญมุทิตาก็ต้องไปทางปัญญา หรือพิจารณาให้จิตยอมรับด้วยอุบายต่างๆ ไม่มีอะไรอยู่เหนือกำลังสติปัญญาและความเพียรพยายามของมนุษย์ไปได้ หากนักเจริญมุทิตาพิจารณาด้วยอุบายต่างๆ เหมือนที่เคยพูดมาในเรื่องการเจริญเมตตา ความรู้สึกที่เป็นมุทิตาของนักเจริญมุทิตาก็จะทะลุมิติของความเป็นศัตรู คือเกิดความรู้สึกบันเทิงและเบิกบานใจ เมื่อเห็นความสุขและความสำเร็จของคนที่เป็นศัตรูตนเอง เมื่อมุทิตาจิตของนักเจริญมุทิตาทะลุทั้งมิติตน คนที่ตนรัก คนทั่วไป และคนที่ตัวเองไม่ชอบได้แล้ว ก็ควรขยายอารมณ์แห่งมุทิตานั้น ไปให้แก่สัตว์ทั้งปวงในโลกธาตุ มุทิตาจิตเป็นจักรวาลก็จะสำเร็จได้ไม่ยาก ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งวัดถ้ำพระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ